สำนักงานการวิจัยแห่งชาติลงพื้นที่พัทลุงเยี่ยมชมงานวิจัยข้าวสังหยดพลิกฟื้นความสุขสร้างรายได้เกษตรกรอย่างยั่งยืนครับ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการวิจัยนำโดยนายธีรวัฒน์บุญสมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยพร้อมด้วยสื่อมวลชนลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปข้าวสังหยดสู่ผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงตามมาตรฐานชุมชนโดยมีดร.พรวิชัยเต็มบุตรคณะอุตสาหกรรม เกษตรและชีวภาพมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงดำเนินการเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่สู่ชุมชนต้นแบบ
นายธีรวัฒน์บุญสมค่ะก็ได้กล่าวค่ะว่าวชค่ะเป็นหน่วยงานหลักที่ให้การสนับสนุนทุนวิจัย พัฒนาบุคลากร ซึ่งจากผลสำเร็จของโครงการการผลิตเครื่องดื่มฟังก์ชัน functional ขออภัยค่ะการผลิตเครื่องดื่มฟังก์ชัน ชนิดผงสำเร็จรูปจากสารสกัดข้าวกล้องสังหยดอินทรีย์ค่ะสำหรับผู้สูงวัยและวัยทำงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ได้เกิดผลผลิตที่สำคัญ อันนำมาสู่การต่อยอดโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยีค่ะ
ต่อมามีการแปรรูปข้าวสังหยดสู่ผลิตสู่ผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงตามมาตรฐานชุมชนเป็นการต่อยอดจากโครงการเดิมโดยเกิดผลผลิตพลอยได้ที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์ต้นแบบโจ๊กข้าวกล้องสังหยดสำเร็จรูปปรุงรสและผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางคลีนซิ่งออยล์จากสารสกัดรำข้าวสังหยดพร้อมทั้งคู่มือองค์ความรู้เรื่องการเพิ่มมูลค่าข้าวสังหยดด้วยการแปรรูปในการขยายพื้นที่จากเดิมเพื่อเป็นชุมชนต้นแบบ